คหบดีบุตร อริยสาวกเป็นผู้ปกปิดทิศทั้งหกโดยเฉพาะแล้วเป็นอย่างไรเล่า คหบดีบุตร พึงทราบว่าทิศทั้งหกเหล่านี้มีอยู่ คือ พึงทราบว่ามารดาบิดาเป็นทิศเบื้องหน้า พึงทราบว่าอาจารย์เป็นทิศเบื้องขวา พึงทราบว่าบุตรภรรยาเป็นทิศเบื้องหลัง พึงทราบว่ามิตรสหายเป็นทิศเบื้องซ้าย พึงทราบว่าทาสกรรมกรเป็นทิศเบื้องต่ำ พึงทราบว่าสมณพราหมณ์เป็นทิศเบื้องบน หน้าที่ที่พึงปฏิบัติต่อทิศเบื้องหน้า คหบดีบุตร ทิศเบื้องหน้าคือมารดาบิดา อันบุตรปฏิบัติต่อโดยฐานะห้าประการคือ 1. ท่านเลี้ยงเราแล้ว เราจักเลี้ยงท่าน 2. เราจักทำกิจของท่าน 3. เราจักดำรงวงศ์สกุล 4. เราจักปฏิบัติตนเป็นทายาท 5. เมื่อท่านทำกาลละล่วงลับไปแล้ว เราจักกระทำทักษิณาอุทิศท่าน คหบดีบุตร ทิศเบื้องหน้าคือมารดาบิดา อันบุตรปฏิบัติต่อโดยฐานะห้าประการเหล่านี้แล้ว ย่อมอนุเคราะห์บุตรโดยฐานะห้าประการคือ 1. ห้ามเสียจากบาป 2. ให้ตั้งอยู่ในความดี 3. ให้ศึกษาศิลปะ 4. ให้มีคู่ครองที่สมควร 5. มอบมรดกให้ตามเวลา เมื่อเป็นดังนี้ ทิศเบื้องหน้านั้น เป็นอันว่ากุลบุตรนั้นปิดกั้นแล้ว เป็นทิศเกษม ไม่มีภัยเกิดขึ้น หน้าที่ที่พึงปฏิบัติต่อทิศเบื้องขวา คหบดีบุตร ทิศเบื้องขวาคืออาจารย์ อันศิษย์พึงปฏิบัติต่อโดยฐานะห้าประการคือ 1. ด้วยการลุกขึ้นยืนรับ 2. ด้วยการเข้าไปยืนคอยรับใช้ 3. ด้วยการเชื่อฟังอย่างยิ่ง 4. ด้วยการปรนนิบัติ 5. ด้วยการศึกษาศิลปวิทยาโดยเคารพ คหบดีบุตร ทิศเบื้องขวาคืออาจารย์ อันศิษย์ปฏิบัติต่อโดยฐานะห้าประการเหล่านี้แล้ว ย่อมอนุเคราะห์ศิษย์โดยฐานะห้าประการคือ 1. แนะนำดี 2. ให้ศึกษาดี 3. บอกศิลปวิทยาสิ้นเชิง 4. ทำให้เป็นที่รู้จักในมิตรสหาย 5. ทำการคุ้มครองในทิศทั้งปวง เมื่อเป็นดังนี้ ทิศเบื้องขวานั้น เป็นอันว่ากุลบุตรนั้นปิดกั้นแล้ว เป็นทิศเกษม ไม่มีภัยเกิดขึ้น หน้าที่ที่พึงปฏิบัติต่อทิศเบื้องหลัง คหบดีบุตร ทิศเบื้องหลังคือภรรยา อันสามีพึงปฏิบัติต่อโดยฐานะ5ประการคือ 1. ด้วยการยกย่อง 2. ด้วยการไม่ดูหมิ่น 3. ด้วยการไม่ประพฤตินอกใจ 4. ด้วยการมอบความเป็นใหญ่ในหน้าที่ให้ 5. ด้วยการให้เครื่องประดับ คหบดีบุตร ทิศเบื้องหลังคือภรรยา อันสามีปฏิบัติต่อโดยฐานะ5ประการเหล่านี้แล้ว ย่อมอนุเคราะห์สามีโดยฐานะ5ประการคือ 1. จัดแจงการงานดี 2. สงเคราะห์คนข้างเคียงดี 3. ไม่ประพฤตินอกใจ 4. ตามรักษาทรัพย์ที่มีอยู่ 5. ขยันขันแข็งในการงานทั้งปวง เมื่อเป็นดังนี้ ทิศเบื้องหลังนั้น เป็นอันว่ากุลบุตรนั้นปิดกั้นแล้ว เป็นทิศเกษม ไม่มีภัยเกิดขึ้น หน้าที่ที่พึงปฏิบัติต่อทิศเบื้องซ้าย คหบดีบุตร ทิศเบื้องซ้ายคือมิตรสหาย อันกุลบุตรพึงปฏิบัติต่อโดยฐานะ5ประการคือ 1. ด้วยการให้ปัน 2. ด้วยการพูดจาไพเราะ 3. ด้วยการประพฤติประโยชน์ 4. ด้วยการวางตนเสมอกัน 5. ด้วยการไม่กล่าวคำอันเป็นเครื่องให้แตกกัน คหบดีบุตร ทิศเบื้องซ้ายคือมิตรสหาย อันกุลบุตรปฏิบัติต่อโดยฐานะ5ประการเหล่านี้แล้ว ย่อมอนุเคราะห์กุลบุตรโดยฐานะ5ประการคือ 1. รักษามิตรผู้ประมาทแล้ว 2. รักษาทรัพย์ของมิตรผู้ประมาทแล้ว 3. เป็นที่พึ่งแก่มิตรเมื่อมีภัย 4. ไม่ทอดทิ้งในยามมีอันตราย 5. นับถือสมาชิกในวงของมิตร เมื่อเป็นดังนี้ ทิศเบื้องซ้ายนั้น เป็นอันว่ากุลบุตรนั้นปิดกั้นแล้ว เป็นทิศเกษม ไม่มีภัยเกิดขึ้น หน้าที่ที่พึงปฏิบัติต่อทิศเบื้องต่ำ คหบดีบุตร ทิศเบื้องต่ำคือทาสกรรมกร อันนายพึงปฏิบัติต่อโดยฐานะ5ประการคือ 1. ด้วยให้ทำการงานตามกำลัง 2. ด้วยการให้อาหารและรางวัล 3. ด้วยการรักษาพยาบาลยามเจ็บไข้ 4. ด้วยการแบ่งของมีรสประหลาดให้ 5. ด้วยการปล่อยให้อิสระตามสมัย คหบดีบุตร ทิศเบื้องต่ำคือทาสกรรมกร อันนายปฏิบัติต่อโดยฐานะห้าประการเหล่านี้แล้ว ย่อมอนุเคราะห์นายโดยฐานะห้าประการคือ 1. เป็นผู้ลุกขึ้นทำงานก่อนนาย 2. เลิกงานทีหลังนาย 3. ถือเอาแต่ของที่นายให้ 4. กระทำการงานให้ดีที่สุด 5. นำเกียรติคุณของนายไปร่ำลือ เมื่อเป็นดังนี้ ทิศเบื้องต่ำนั้น เป็นอันว่ากุลบุตรนั้นปิดกั้นแล้ว เป็นทิศเกษม ไม่มีภัยเกิดขึ้น หน้าที่ที่พึงปฏิบัติต่อทิศเบื้องบน คหบดีบุตร ทิศเบื้องบนคือสมณพราหมณ์ อันกุลบุตรพึงปฏิบัติต่อโดยฐานะห้าประการคือ 1. ด้วยเมตตากายกรรม 2. ด้วยเมตตาวจีกรรม 3. ด้วยเมตตามโนกรรม 4. ด้วยการไม่ปิดประตู คือยินดีต้อนรับ 5. ด้วยการคอยถวายอามิสทาน คหบดีบุตร ทิศเบื้องบนคือสมณพราหมณ์ อันกุลบุตรพึงปฏิบัติต่อโดยฐานะห้าประการเหล่านี้แล้ว ย่อมอนุเคราะห์บุตรโดยฐานะหกประการคือ 1. ห้ามเสียจากบาป 2. ให้ตั้งอยู่ในความดี 3. อนุเคราะห์ด้วยใจอันงดงาม 4. ให้ฟังในสิ่งที่ไม่เคยฟัง 5. ทำสิ่งที่ได้ฟังแล้วให้แจ่มแจ้งถึงที่สุด 6. บอกทางสวรรค์ให้ เมื่อเป็นดังนี้ ทิศเบื้องบนนั้น เป็นอันว่ากุลบุตรนั้นปิดกั้นแล้ว เป็นทิศเกษม ไม่มีภัยเกิดขึ้น